ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบสาม ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนายเทพพรมูลเหลา ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกมลาไสย รักษาการ ตำแหน่งผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอร่องคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ มีบุคลากรทั้งหมด สิบสี่ คนประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน สอง คน พนักงานราชการจำนวน เก้า คน ครูสรช หนึ่ง คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน และพนักงานบริการ หนึ่ง คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ประชาสัมพันธ์และออกรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยครูได้มีการรับสมัครนักศึกษา ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ทั้ง สาม แห่ง ออกประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของหมู่บ้าน ทางสื่อออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ และเคาะประตูรับสมัครตามบ้านเป็นต้น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบการพบกลุ่ม ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สาม แห่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับครูกศน.ตำบลทั้ง สาม ตำบล โดยมีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือวารสารนิตยสาร ณ บ้านหนังสือชุมชนทั้ง สาม ตำบล และห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด ตลาดสดเทศบาลตำบลร่องคำ มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ออกให้บริการพื้นที่อย่างทั่วถึง และส่งเสริมการอ่านผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมหมุนเวียนสื่อหนังสือ ณ จุดนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ที่ว่าการอำเภอร่องคำและสภ.ร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ การพัฒนาบุคลากร วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ จัดการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ วันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นที่สาม ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เอกสารระเบียงแสดงผลการเรียน การศึกษานอกระบบ กศน.หนึ่ง ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะ บุคลากรด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นที่สี่ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่าย วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม ณ บริเวณสวนตำนานป่า สวนสาธารณะหนองยาง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ลานหน้าที่ว่าการอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำน้อมรับ และปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการสังคมชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอจบการนำเสนอข้อมูล สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคมเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ